มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยานDaily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนของภักดีนะครับ คนเรานะครับ ในการที่จะมีเป้าหมายในชีวิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะบังคับตัวเองกำหนดตัวเองให้มีวินัยในการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆๆๆจนสามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยมันก็คือรางวัลที่เราคิดว่าเราจะได้จากการที่ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ลองคิดดูสิครับตั้งแต่สมัย เรายังเด็กนะครับจนเข้ามหาวิทยาลัยเรียนจบมาเนี่ยในแต่ละช่วงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วชีวิตเรามักจะ อยู่กับ process ที่ต้องซ้ำๆๆทำซ้ำๆเป็นเวลายาวนานติดต่อกันถูกไหมฮะอย่างตอนเรียนเนี่ยต้องเรียนซ้ำๆซ้ำๆนะครับแล้วก็สอบเพื่ออะไรครับให้ได้เกรดให้ได้เกรดเพื่ออะไร บางคนเนี่ยได้เกรดดีๆเพื่อที่จะได้ของรางวัลจากผู้ปกครองนะครับได้รับการเชิดชูได้เหรียญรางวัลนะครับ หรือว่าได้ทุนการศึกษาก็ว่ากันไปหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยได้การเชิดชูจากเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยก็คือเป็นรางวัลชนิดหนึ่งถูกไหมครับ แล้วเกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับรอบตัวเรามักจะขึ้นอยู่กับวงจรซ้ำๆแบบนี้ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้รางวัลที่ว่าเนี่ย ถ้าตอนที่เราเติบโตมาแล้วเนี่ยเรา พอที่จะมองออกนะครับแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยรางวัลในวัยเด็กเนี่ย มันมีความสำคัญกับชีวิตเรามากแค่ไหนเรื่องนี้ก็ถ้าย้อนไปใน EP ก่อนๆที่ผมเคยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ผม อายุยังน้อยนะครับไม่รู้จักคำว่าการทำงานนะครับก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานนะก็เหมือนคุณผู้ฟังทุกท่านแหละนะครับเราก็จะเติบโตมาด้วยการเห็นผู้ปกครองของเราเนี่ยนะฮะต้องไปทำหน้าที่ทำงานนะครับหารายได้เข้ามาจุนเจือเราไม่เข้าใจหรอกว่าจ่ายค่าเทอมเนี่ยมันเป็นภาระหนักอึ้งขนาดไหนเราอยากจะได้จักรยานสักคันอยากจะซื้อของเล่นสักอันเนี่ยมันเป็นภาระอะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับจนเราเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเข้าใจเรื่องของกลไกทางเศรษฐศาสตร์มากขึ้นรู้แล้วว่ามันมีอยากจะได้อะไรก็ต้องเอาเงินไปแลกจะได้เงินมาก็ต้องทำงานแลกนะครับนี่คือกลไกทางเศรษฐศาสตร์แบบคร่าวๆไม่ต้องไปเรียนทฤษฎีอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามีผลมากๆเลยนะครับก็คือรางวัลในวัยเด็ก ลองมองย้อนกลับไปครับว่าในสมัยที่คุณเป็นเด็กเนี่ยคุณเคยทำอะไรแล้วมันได้รางวัลบางอย่างเนี่ยแล้วมันยังจำได้ถึงทุกวันนี้ ผมตอนที่อายุไม่มากนะฮะอายุตอนนั้นอยู่ประมาณสักม.ต้นเนี่ยนะครับก็ไปทำอาชีพแรกนะฮะอาชีพแรกก็เป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะก็อย่างที่เคยเล่าไปนะครับจริงๆไม่จะ เวลามองรวมๆเนี่ยมันก็เหมือนผมเป็นพนักงานเสิร์ฟอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นจริงๆเป็นแค่เด็กเดินนะฮะก็มีหน้าที่นะฮะเวลาที่อาหารออกจากครัวเขากดกริ่งเรียกปั๊บเด็กเดินอย่างผมที่ยืนประจำอยู่หน้าครัวก็ต้องเดินไปยกถาดนะฮะแล้วก็เอาถาดเนี่ยเดิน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 ว่าไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับแล้วก็สวนอาหารก็ใหญ่มากเลยเป็นใหญ่เป็นตารางกิโลเมตรเลยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่ามันสมัยนั้นนะฮะ เวลาทำสวนอาหารนะฮะใหญ่ๆเนี่ยมันว้าวๆดีแล้วก็มีเยอะเต็ม กรุงเทพเต็มภาคกลางไปหมดเลยนะครับ ก็ทำงานเนี่ยเริ่ม 5 โมงเย็นเลิกตีหนึ่งใช่ไหมครับได้วันละ100บาทนะครับมีข้าวให้กินฟรีนะฮะแต่ข้าวให้กินฟรีเนี่ยเป็นข้าวผัดไข่ใส่เกลือยังจำรสชาติทุกวันนี้ได้เลยเพราะว่ารู้สึกว่า มันอร่อยนะฮะมันอร่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนอื่นเขาก็กินกันแล้วเขากินด้วยความอร่อย พอคนอื่นเขากินด้วยความอร่อยเราก็เพิ่งมารู้ว่าไอ้สิ่งนี้เขาเรียกว่าอุปทานพอคนอื่นบอกอร่อยเรากินไปด้วยมันเลยอร่อยไปด้วยนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่า เวลาที่ เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ต้องอดทนทำเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันมีเหตุผลที่เราจะต้องอดทน มันจะทำสิ่งนั้นได้ไม่นาน ซึ่งการทำอะไรติดต่อกันเป็นเวลายาวนานมากพอนี่คือคีย์กุญแจของความสำเร็จถ้าย้อนกลับไปฟังใน TED Talk นะครับของ Professor Angela Duckworth ซึ่งเธอเป็นผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Grit นะฮะ GRIT ภาษาไทยเนี่ยเอามาแปลว่าความทรหดนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมคิดว่าอยากจะให้มีอยู่ในแบบเรียนของนักเรียนประถมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสิ่งที่ดร. Angela Duckworth เขียนเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่แม้กระทั่งเด็กๆก็เข้าใจได้ แต่ถ้ามันประกอบกับการที่มีผู้ใหญ่มาอธิบายให้ฟังด้วยว่าเอ๊ะทำไมการที่คนเรามี grit หรือความทรหดเนี่ยมันถึงทำให้ประสบความสำเร็จได้เพราะว่า มันเกิดจากการ research ของดร. Angela Duckworth แบบง่ายๆเลยครับเขาไปดูว่าเอ๊ะ คนที่ นะฮะมี IQ ก็สูงนะครับร่างกายกำยำสุขภาพแข็งแรง background ครอบครัวก็ดีเนี่ยทำไม ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณลักษณะแบบนี้เนี่ยมันถึงสามารถที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันทุกคน นะถ้าปัจจัยเหล่านี้มันบอกว่าเฮ้ยคนถ้าฉลาดคนมีไหวพริบดี background บ้านดี งั้นทุกคนก็ต้องประสบความสำเร็จได้หมดสิอะไรคือปัจจัยครับที่ทำให้ แบ่งแยกกันระหว่างคนที่ไปได้ไม่ถึงดวงดาวกับคนที่สามารถ ลากตัวเองไปจนถึงเป้าหมายและก็ประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองได้นะครับคือก็ต้อง remark ตรงนี้ไว้ว่าคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคน มี100 ล้านนะบอกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะตัวเองวางเป้าไว้1,000 ล้านบางคนบอกว่ามี1 ล้านบาทประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่านี่คือเกินฝันที่ฉันอยากได้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คำว่าประสบความสำเร็จวัดกันนะฮะเป็นตัวเลขชัดๆไม่ได้มันวัดกันที่ใจนะครับ เรื่องนี้เนี่ยคือความทรหดเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะแบ่งแยกคนประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่สามารถอดทนทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆเป็นเวลานานมากพอได้เนี่ยเวลาที่มันจะต้องทำอะไรในสังคมเนี่ย ที่มีการแข่งขันมากๆถ้าใช้สมมติฐานว่าตัวเองฉลาดที่สุด อันนั้นน่ะถ้าคุณฉลาดที่สุดจริงตามสมมติฐานของคุณเองเนี่ยแน่นอนคุณมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะไม่มีใครฉลาดสู้คุณได้ถูกไหมครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเวลาที่ต้องทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถฉลาด อย่างเดียวได้นะเพราะว่าเวลาปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมกันเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คุณทำธุรกิจเนี่ย ถามว่าคุณฉลาดที่สุดฉลาดเรื่องอะไร นะครับฉลาดพัฒนาสินค้าหรือเปล่าคุณอาจจะจบวิศวะนะฮะ เป็นนวัตกรจบด้านวิทยาศาสตร์มานะครับหรือจบด้านอะไรมาก็ตามที่สามารถที่จะพัฒนาสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาได้แต่การทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ฉลาด ด้านเดียวเก่งด้านเดียวและสำเร็จได้ คุณต้อง รู้ตัวเลขคุณต้องรู้เรื่องการขายคุณต้องรู้เรื่องบัญชีรู้เรื่องบริหารคนไหนจะรู้เรื่องภาษีอีกนี่พอฉลาดต้องถามว่าคุณฉลาดได้ครบทุกด้านจริงหรือเปล่า มันเอาว่าที่ผมทำธุรกิจมาเนี่ยผมเจอคนฉลาดเยอะนะครับแต่ผมก็คิดว่าผมยังไม่เจอคนที่ฉลาดครบทำได้ทั้งหมดทุกด้านผมยังไม่เคยเจอเลย คนที่ฉลาดจริงๆก็คือคนที่สามารถที่จะรวบรวมคนเก่งๆให้มาช่วยเหลือเขาได้โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยตระหนักดีว่าตัวเองไม่ได้ฉลาดทุกด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองย้อนกลับมาในหลักการที่ว่าความทรหดมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆที่จะลากคนหนึ่งให้ไปถึงเป้าหมายได้เนี่ย การที่เขาได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย การที่ตัวเองเนี่ยอดทนพยายามจนสำเร็จแล้วมันได้รางวัลมาวงจรนี้มันเกิดขึ้นได้จริงมันจึงสำคัญกับคนนั้นมากๆผมตอนที่อายุน้อยๆเนี่ยนะฮะ แล้วพอไปได้ลองทำเนี่ยต้องบอกว่าวันสองวันแรกเนี่ยท้อมากเลยนะฮะเพราะว่าผมตัวเล็กตอนนั้นตัวเล็กนะครับ แรงก็น้อยผอมมากนะฮะ แล้วต้องเดินต้องยืนตลอด 5-6 ชั่วโมงไม่มีให้นั่งนะครับนะฮะแล้วก็ต้องเดินไปเดินมาเดินไปมาตลอดเวลาเนี่ย เอาตรงๆถ้าพูดตรงๆผมก็ย้อนถามตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะเรามาทำอะไรอยู่นะฮะคืออยู่ที่บ้านนั่งๆนอนๆเฉยๆเกมก็มีเล่นนะครับอยากได้อะไรก็พอจะได้ในระดับหนึ่งอะนะฮะถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นก็ตามเพราะจริงๆผมมีทางเลือกนะครับที่จะไม่ทำก็ได้อะนะฮะแต่ผมได้เรียนรู้นะฮะวัน2วัน3วันผ่านไปทำไปเรื่อยๆได้เห็นคนที่เขาอดทน นะครับเป็นตัวอย่างว่า ทำไมเราทำ 2-3 วันแล้วเราก็แบบท้อถอยแล้วในขณะที่เพื่อนคนอื่นทำมาเป็นปีครับเป็นหลายปีด้วยเขาจะไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอ่ะเราก็อดทนพยายามทำไป จนสุดท้ายทำติดต่อกันเป็นเดือนๆเนี่ยนะฮะก็ได้เงินมาแน่นอนเอาเงินไปซื้อขนมบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ได้ว่าทำ30วันแล้วมันก็จะได้ 3,000 บาทถูกไหมฮะมันก็ต้องลดหลั่นเอาไปซื้อนู่นนี่นั่นบ้างแต่ก็เหลือเงินเป็นหลักพันอยู่ก็เอาเงินหลักพันนั่นเนี่ยไปซื้อรองเท้าที่อยากได้เป็นรองเท้าหนังจำได้เลยตอนนั้นผมอยู่ม.ต้นนะครับมันก็จะแต่งตัวอะไรล่ะครับม.ต้นมันก็รองเท้าผ้าใบแต่งตัวแบบไม่ได้เหมือนน้องๆสมัยเนี้ยโอ้โหนะฮะม.ต้นก็แต่งแบบเกาหลีได้แล้วสมัยก่อนผมนี่นะรองเท้าผ้าใบกางเกงขาสั้นแต่งกันแบบง่ายๆ อยากได้รองเท้าหนังสักคู่นึงก็เลยไปซื้อมา ทุกวันนี้ผมยังจำความรู้สึกที่ผมเนี่ย สามารถไปซื้อรองเท้าหนังคู่นั้นได้ด้วยตนเองได้อยู่เลย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการพ่อแม่แล้วไม่ต้องพึ่งใครแล้วมันไม่มีความรู้สึกแบบนั้น แต่มันเป็นความรู้สึกที่ on top มาว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำอะไรจนสำเร็จได้ด้วยตัวเองได้จริงๆนี่นะ สิ่งที่คนอื่นที่เขาอายุมากกว่าเก่งกว่าตัวใหญ่กว่ามีประสบการณ์มากกว่าเขาทำเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันถ้าเราอดทนพยายามมากพอไม่ล้มเลิกไปซะก่อน ผมยังจำความรู้สึกที่ผมได้รองเท้าคู่นั้นมาไว้ในมือได้นะครับทุกครั้งที่ได้มองมันเนี่ย ผมเห็นอะไรรู้ไหมฮะผมเห็นว่าตัวผมเองสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าผมตั้งใจนะครับ ซึ่งแน่นอนพอเติบโตขึ้นมาเราก็จะรู้ข้อจำกัดของตัวเองมากขึ้นแต่ว่าในตอนที่เราอายุนะยังไม่ถึง 14-15 ดีเนี่ยนะครับแล้วเราได้เรียนรู้ว่า คีย์หลักของชีวิตเนี่ยคือการที่เราอดทนพยายามทำอะไรเป็นเวลายาวนาน นั่นเนี่ย คือการที่เราได้ skill นะครับได้ความรู้ความสามารถที่ผมเชื่อว่าในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนเนี่ยคงไม่มีที่ไหนสอนเพราะมันสอนด้วยทฤษฎีไม่ได้มันต้องลงมือปฏิบัติ ฉะนั้นไอการที่ให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้เรียนรู้นะครับว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากมายมากกว่าที่ตัวเองคิดนัก โดยเอาความรู้ความสามารถนี้ไปใช้ในแง่บวกอย่าเอาไปใช้ในแง่ลบทำให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นมีความมั่นใจเพื่อที่จะทำให้วันหนึ่งเนี่ยที่เราต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับการนะฮะรังแก เจอกับสิ่งที่เรา ไม่พึงที่จะต้องไปเจอมันเลยนะครับไปเจอกับสังคมแย่ๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันยังคง self-esteem ความยอมรับนับถือในตัวเองเอาไว้ได้ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีคุณภาพเรื่องนี้ผมไม่ได้ชมตัวเองนะครับคือ คำว่าอย่างมีคุณภาพเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปบางคนเนี่ยนะฮะ ถ้าคำว่ามีคุณภาพเนี่ยอาจจะบอกว่าเอาว่าเรียนได้ 2.5 ขึ้นไปก็มีคุณภาพแล้วบางคนเนี่ยต้องบอกว่าต้องได้เกียรตินิยมนะถึงจะมีคุณภาพ มุมมองแตกต่างกันไปแต่คำว่ามีคุณภาพในมุมมองของผมคือการรู้จักที่จะเคารพตัวเอง มีความยับยั้งชั่งใจในการที่จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผิด นะครับแล้วก็รู้จักที่จะแบ่งปันรู้จักที่จะช่วยเหลือคนอื่นตามความเหมาะสมที่เป็นไปได้ ไม่จำเป็นจะเป็นคนดีโอ้โหรักษาศีลห้าได้ทุกวัน 100% ไม่เคยรังแกใครไม่เคยพูดโกหกไม่เคย ทำร้ายคนอื่นเลยนะฮะอันนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ทรงศีลเป็นพระอรหันต์มาเกิดซึ่งแม้แต่ตัวผมเองก็คงไม่ใช่ก็คงไม่สามารถที่จะเอามาสอนใครใดๆได้นะครับแต่ประเด็นของผมใน EP นี้ก็คือว่าการยอมรับนับถือตัวเองและสามารถที่จะบังคับตัวเอง ทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆๆๆติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานมากพอจนไปถึงเป้าหมายได้ นี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่ เราทุกคน ควรจะพยายามมีแล้วก็สร้างให้คนรุ่นใหม่สามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
พิเศษสำหรับชาวทะยานนะครับแพลตฟอร์ม Future Skill เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทุกคนในการพัฒนาตนเองนะครับผมมีสิทธิพิเศษที่จะให้ทุกคนช่วยในการพัฒนาตนเองได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยผมมีโค้ดส่วนลดสำหรับแพ็กเกจ1ปีสูงถึง 50% นะครับจากราคา 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 บาทครับ และสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ ผมมีโค้ดส่วนลด 100 บาทนะครับ ในแพลตฟอร์ม The Vision by Future Skill ซึ่งในนั้นมีคอร์สที่ผมพัฒนาร่วมกับ Future Skill ก็คือ Leadership Under Crisis ด้วยนะครับ โค้ดส่วนลดนี้สามารถที่จะเอาไปใช้กับคอร์สอื่นๆที่อยู่ใน The Vision ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิทธิพิเศษโอกาสดีๆแบบนี้อย่าพลาดกันนะครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน